กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับนี่เลยเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าใครที่มีปัญหาเรื่องน้ำหนักออกกำลังกายแล้วน้ำหนักไม่ลงออกกำลังกายแล้วทำไมเอ๊ะมันยังลงแค่นิดเดียวนะฮะทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงนะฮะเจ้าของวันนี้เจ้าของเข้ามาด้วยนะฮะ
อืม อ่า
น้องเมลรัชยาภาผู้บริหารเอลิน่าชอยคุณผู้ชมนะฮะเธอไปเกาหลีมาแล้วเธอไปกินองุ่นพันธุ์มัสแคชมาคุณผู้ชมเธอบอกโอ้ยรสชาติอร่อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกเข้ามาคุยหน่อยที่เข้ามาแป๊บหนึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้ามาแป๊บเดียวเออสวัสดีค่ะ
ครับ อ่าสวัสดีครับนี่
น้องเมลน้องเมลเข้ามาตรงกลางหน่อยสิเออมาตรงกลางหน่อยนะฮะแล้วอะไรยังไงเนี่ยไปกินมัสแคทที่ที่ไหนนะ
เกาหลีค่ะพี่
เกาหลี
อ่า
เต๋า
และอร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อยเพราะว่ามันเป็นองุ่นแบบองุ่นเนื้อเนาะมันหวานแล้ว
อืม
อ่าฮะ
มันกรอบมันอร่อยมาก
เอออร่อยมากนะฮะ
ครับอ่าเดี๋ยวให้พี่ไมค์หน่อยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะขอบคุณค่ะ
เออนะฮะกินองุ่นพันธุ์มัสแคทนะฮะโอมเคยกินองุ่นพันธุ์มัสแคทไหมคะ
ใช่
ยังไม่เคยกินเลยแต่เพิ่งมากินที่เอลีน่านี่แหละ
เออ
เออนะฮะโอมก็ชอบทาน
อร่อยนะทุกคน
ครับ
นะฮะเออวันนี้วันนี้คุณผู้ชมนะฮะเจ้าของมาเองราคาพิเศษเลยคุณผู้ชมปกติเนี่ยนะฮะราคาเท่าไหร่โอม
ราคาปกติเนี่ยข้างกล่อง หกร้อยเก้าสิบบาท ไม่ขายนะฮะ
อ่า
เหลือเพียง สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นสุดพิเศษที่จัดอยู่แล้วคือซื้อ สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่องนะฮะเพราะ
แต่
อะไร
แต่วันนี้เจ้าของมาเองมาขายอย่างนี้ไม่ได้
อ่า อ่าเอา
เอาวันนี้ให้กล่องละเท่าไหร่
โอเคค่ะวันนี้นะคะเมลมาเองเมลก็จะให้กับลูกค้านะคะรายการของเมามันนะคะ
วันนี้วันเดียวเท่านั้น
วันนี้วันเดียวเท่านั้น
เออวันนี้
อ่
นะคะ
วันเดียวนะ
อ่า
า
อ้าว
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ลูกค้านะคะก็
ครับ
กล่องละสองร้อยบาทไปเลยค่ะวันนี้วันเดียวนะคะ
อ๋อ
อ่าวันนี้วันเดียวโอเคขอบคุณน้องเมลมากเลยค่
ค่ะขอบคุณ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ะนะ
ค่ะ
อ่า
คะวันนี้
ขอบคุณค่ะ
วันนี้
วันเดียว
มามอบโปรกันนะฮะ
วันนี้วันเดียวเจ้าของเข้ามาเองพี่เต๋าขอนอกรอบเลยนะกล่องละสองร้อยนะคะคุณผู้ชมกล่องละสองร้อยนะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ อ่า
ซื้อกี่กล่องได้แก้วโปอะได้ไหมเมล
อ่า <laughs>
ซื้อกี่กล่องได้แก้ว
แล้วค่ะพี่ค่ะโปรแก้วไม่มีแล้ว
อะไร แก้วแก้วหมดแล้วแก้วหมดแล้วนะฮะ
โปรแกรมไม่มีแล้วเออ
กล่องละสองร้อยนะคุณผู้ชมวันนี้ลืมไปเลยหกร้อยเก้าสิบไม่ขายสามร้อยเก้าสิบไม่ขายขายกล่องละสองร้อยคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้จะไปดึงเขาเรียกว่าดึงน้ำตาลดึงไขมันออกจากร่างกายซึ่งเป็นบ่อกเกิดของความอ้วนนะฮะ
อืม
แล้วก็มีพรีไบโอติก เอฟ โอ เอส นะปรับสมดุลลำไส้ให้กับร่างกายคุณด้วยเช่นเดียวกันทำให้ระบบขับถ่ายคุณดีนะฮะ
ใช่ครับ อ่า
สามร้อยเก้าสิบไม่ขายเจ้าของมาเองเหลือเท่าไหร่
อ่า กล่องละ สองร้อย บาทไงนะฮะอ่าถ้าใครอยากได้รีบโทรเลยนะครับ
สองร้อยนะสองร้อยเออ
ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า นะครับ ไลน์แอดที่เอรีนาขึ้นด้านล่างแล้วนะครับ รวมถึงเพจ Facebook นะครับ เอรีนาเอไฟเบอร์ เพจบริษัท ใครอยากจะสั่งซื้อ ใครอยากได้โปรโมชั่นหรืออยากเป็นตัวแทน
อืม
ติดต่อที่คุณเมลได้เลยนะครับ
เบอร์อะไรนะคะ
ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้าครับ
เบอร์อะไรนะคะ
ศูนย์เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า จ้า
กล่องละสองร้อยนะเฉพาะวันนี้นะ
ครับ
กล่องละสองร้อยอ่ะ
ใช่แล้วนะ
ข่าวบันเทิงค่ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับใครสนใจก็โทรได้เลยนะครับมาในช่วงนี้นะฮะเราไปดูคุณเปากิ่งกาดีกว่าครับไหว้ขอโทษนะฮะคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นบอกว่าไม่สนว่าคนมองหิวแสงหรือหิวอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้คุณผู้ชมครับกลายเป็นเรื่องสะเทือนวงการเพลงภาคใต้เลยเมื่อนักร้องสาวสายเลือดใต้อย่างเปากิ่งกาญจน์เองตัดสินใจลาออกจากค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นอย่างที่เราเคยนำเสนอข่าวกันไปบอกว่ามีปัญหาปัญหาเรื่องของเงินเรื่องของทองเรื่องของอะไรต่างๆกับคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่เป็นเจ้าของค่ายเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณเปากิ่งกาญจน์ได้มีการโพสต์วิดีโอช่วงหนึ่งของรายการนะฮะซึ่งเธอเองได้มีโอกาสเปิดใจถึงเรื่องอดีตผ่านรายการหนึ่งพร้อมขอบคุณแล้วก็ไหว้ขอโทษคุณเจนนี่เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวจะเป็นยังไงลองไปดูคลิปนิดหนึ่งจ้า
ค่ะ
พูดนะคะในรายการ
ครับ
ตรงนี้นะคะขอพื้นที่ในรายการวันนี้เพื่อพูดนะคะ
อืมพูดได้เลย
จริงๆแล้วทุกคนมองว่าหนูเป็นเด็กที่เนรคุณนะคะแต่ว่าในความรู้สึกของเราจริงๆแล้วหนูกับพี่เขาไม่ได้มีอะไรกันเลย
อืม
อือหือ
อืมค่ะ
เป็นเพราะแฟนคลับทั้งสองฝ่ายคือมาโยงโยงจนเราไม่มีที่ยืนเลย
อืม อืม
ซ้อมเต้นกันเองเลยแต่ว่าคือจ้าง
อือหือ
รายการอะไรอ่ะ
พี่ๆ choreograph แบบ
เป็นเหมือนรายการออนไลน์เนี่ย
เป็นรุ่นพี่มาช่วยกัน
อือหือ
ฮะ
เหมือนรายการออนไลน์นี่แหละ
แล้วก็เหมือนมี costume อะไรก็รู้จักกันหมดเลย
อ๋อเหรอ เขาทำฉากสวยนะ
คือทุกคนช่วยเหลือหนูหมดเลย
อืมสวยมาก
เป็น
เออ
อืม
เด็กคนหนึ่งที่แบบเดินออกมา ออกมาแบบไม่มีอะไรเลยอะค่ะ
ใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็เก็บเงินเก็บเงินที่เราได้ทำงานมา เก็บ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 จนได้ทำเพลงนี้
นี่คือทำเองทุกขั้นตอนเลยนะ
อันนี้คือ เงินของเราเองเราเอามาทำ
ใช่ค่ะ เงินของหนู
เนี่ยนะครับเขาบอกว่าอยากจะกราบขอบคุณที่เปิดโอกาสให้เด็กคนหนึ่งได้มายืนตรงนี้นะครับขอบคุณแฟนคลับทุกคนครอบครัวและหนูขอพูดในรายการตรงนี้เลยว่าหนูขอโทษพี่เจนนี่ด้วยนะคะถ้าวันใดวันหนึ่งที่แบบว่าเราเนี่ยไม่เข้าใจกันถ้าหนูทำอะไรที่ไม่โอเคหรือไม่น่ารักหนูก็ต้องขอโทษนะคะในรายการนี้เลย
อืม อืม ค่ะ
พร้อมกันนี้นะคุณเปาโพสต์ข้อความถึงคุณเจนนี่ด้วยนะครับคุณแม่
อืม
บอกว่าหลายๆคนจะมองว่าหนูหิวแสงเรื่องมานานมาแล้วจะมาพูดอีกทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่หนูก็ยังไม่เคยได้ขอโทษคุณเจนนี่แบบจริงจังเลยก็เลยใช้โอกาสพื้นที่รายการนี้นี่แหละครับขอโทษคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนั่นเองครับ
อืม ค่ะ
ทำผิดก็อ่ะมันไม่ได้ทำผิดอาจจะไม่เคยไม่เข้าใจกันแล้วก็อาจจะมีปัญหาปัญหากันในช่วงนั้นมันโมโหกันด้วยเนาะก็เลยต้องตีกันเนาะนะฮะ
ค่ะข่าวต่อ ข่าวต่อไปค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมรีบไปอ่ะ
ข่าวต่อไปดีกว่าค่ะ
อ่ะข่าวต่อไปนะฮะนี่เลยครับข่าวนี้ลูกสาวแม่นะฮะ
อืม
คุณลีฐานัทนี่อันนี้ไม่ใช่ลูกคุณลีนี่ไม่ได้ลูกสาวนะคุณลีนี่เป็นแฟนแม่หรือเปล่าจำได้ไหมลีฐานัทคือใครเอาเปิดภาพลีฐานัทก่อนเดี๋ยวแม่จะได้ออกไงเราเคยนำเสนอข่าวแม่บอกว่านางนางน่ากินไงเออ
อืม อืม ไม่ทำไม่ได้ อ๋ออ๋ออ๋อทำไมอ่ะ
ลีฐานัทบอกเสียอาการเลยเจอ
ปากตบปากลีฐานะเขาเป็นผู้ชายบอกเป็นลูกสาวกู
ไม่ใช่ลูกสาวแม่ยังไม่ออก
อ๋อเหรอ
ลูกสาวแม่เห็นเงาเงาไหม
อ๋ออ๋อ
<laughs> นะฮะลีฐานัทเสียอาการครับเจอสาวคนนี้เป็นนักร้องข้ามกำแพงในช่อง Workpoint เนาะกับรายการ The Wall สองร้องข้ามกำแพงในเทปเมื่อวานล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับการพบกับพระเอกหนุ่มลีฐานัทครับกับนักร้องหลังกำแพงซึ่งมีคำใบ้ว่าเป็นคนที่รู้จักกันทั่วโลกโกอินเตอร์มีความยิ่งใหญ่ขนลุกฝีปากจัดจ้านชื่อมีหกพยางค์นะฮะซึ่งงานนี้หนุ่มลีฐานัทก็วิเคราะห์จากคำใบ้ต่างๆโน่นนี่นั่นจนทายว่าเป็นคุณแอนชิลีนะฮะเจ้าของมงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันยี่สิบเอ็ดก็ทายถูกจริงๆครับพอเปิดมาปุ๊บก็เป็นคุณแอนชิลีนี่แหละฮะ
อืม
พอถึงช่วงที่ให้พูดคุยกันเนี่ยหนุ่มลีก็ชื่นชมคุณแอนชิลีนะครับบอกว่าไม่เคยเจอตัวจริงแต่เชียร์อยู่ทางหน้าจอจนคุณแอนชิลีเขินลองไปดูคลิปกันนิดหนึ่งครับมาฝากกันด้วยอ่ะ
แต่พูดจริงๆว่าผมเชียร์อยู่ในในหน้าจอทีวีอะไรตลอดเวลา
ใครก็เชียร์
ใช่ เอาจริงคุณโดดเด่นแล้วคุณเป็นตัวแทนของ
ก็คนไทยอะเนาะถูกต้องถูกต้อง
พวกเราทุกคนนะ ใช่ผมเชียร์แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่มาจากสายประกวดด้วยแล้วผม
ลีก็ไม่ต้องใส่แมสแล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่ต้องแล้ว
ชื่นชม
ไม่ต้อง
ชื่นชมในสิ่งนี้มาก เก่งมากนะครับ
แต่แต่ว่ามันมีคนต้องต้องเฉพาะ
ผมเป็นกำลังใจให้ตั้งแต่แรกเลยยันตอนนี้ก็ยังเป็นกำลังใจอยู่แล้วก็ติดตามอยู่เสมอครับ
ในจำนวนคนเท่าไหร่เท่าไหร่ไม่ใช่หมายถึงว่าทุกคน
เฉินอ่ะ
หนูดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันค่ะ แล้วก็คอยสนับสนุนพี่เสมอ
ลีหล่อ
เสียงเป็นไรอ่ะเสียงเป็นไร
หน้าแดงเลยไหมคะ
แดงครับ
อ่ะเนี่ยแหละครับก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่คนขอแชร์กันแต่หนุ่มลีหล่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออดีดีเมื่อวานนี้ร้องเพลงเพราะด้วย
รู้จักแต่ลีน่าจัง
หรอ เอาไม่ไม่รู้จักลี ฐานัฐหรอ
<laughs> รู้จักแต่ไม่ได้อะไรมากมายไม่เคยสัมภาษณ์ไม่เคยเจอตัวจริงแต่รู้จักคนชื่อลีแต่ลีน่าจัง
เออ เออ อ๋อ ลีน่าจังนะเออ
ลีน่าจังนะคะอ่ะคุณผู้ชมนะฮะมาที่นี่เลยนะวันนี้จัดโปรพิเศษเลยนะคะสำหรับเอลิน่าเอสไฟเบอร์นะคุณผู้ชมนะฮะ
ครับ
อย่างที่เราบอกไว้ตลอดทั้งเดือนหลายเดือนที่ผ่านมานะคุณผู้ชมว่าเอลิน่าเอสไฟเบอร์เนี่ยเจ้าของก็ชื่อน้องเมลนะฮะรัชยาภานะคุณผู้ชมนะผู้บริหารเอลิน่าชอยเนี่ยเขาไปเกาหลีมาแล้วก็ทานองุ่นพันมัสแคสนะฮะแล้วก็
อ่า ครับ
รสชาติมันหวานหอมกรอบอร่อยแล้วก็บรรเจิดไอเดียว่าถ้าเกิดเอารสชาติขององุ่นเนี่ยมาผสมกับพืชผักผลไม้ออร์แกนิกเนี่ยนะฮะสามสิบชนิดแบบ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพื่อที่จะทำให้หลายๆคนเนี่ยมีน้ำหนักที่เขาเรียกว่าเบาตัวมากยิ่งขึ้นนะฮะ
ครับ อืม
เพราะว่ามันจะไปดึงเขาเรียกว่าไขมันแล้วก็น้ำตาลซึ่งเป็นบ่อกเกิดของความอ้วนเนี่ยออกจากร่างกายของเราทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะผู้ชมนะฮะ
ครับ
แล้วก็ใส่พรีไบโอติก เอฟ โอ เอส ไปด้วยเช่นเดียวกันนะฮะตัวนี้จะไปปรับสมดุลให้กับลำไส้ของคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะฮะเมื่อกี้เจ้าของบอกในช่วงต้นเบรกเลยว่าหกร้อยเก้าสิบไม่ขายมาตั้งนานแล้วไม่เคยขายอยู่แล้ว
ว่า เออ
สามร้อยเก้าสิบก็ไม่มีแล้วเฉพาะวันนี้วันเดียวขายเท่าไหร่
อ่า วันนี้วันเดียวจริงๆคุณเมย์บอกว่าจัดไปเลย
กล่องหนึ่งกล่องเท่าไหร่
เหลือสองร้อยบาทเท่านั้น
ถูกต้อง
เหลือสองร้อยบาทเท่านั้นถ้าใครสนใจโปรวันนี้ที่นี่ที่เดียวและวันนี้วันเดียวเท่านั้นดูรายการปุ๊บรีบโทรเลยเบอร์นี้นะครับศูนย์
ห้า
เก้า สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้านะครับ ไลน์แอดที่เอลีน่านะครับรวมถึงเพจ Facebook เอลีน่าเอไฟเบอร์เพจบริษัทย้ำว่าโปรมีที่นี่เม้าส์มันส์คันปากที่นี่ที่เดียวและ
รายการรายการเดียวนะ
วันนี้วันเดียวศูนย์เก้า
วันเดียวนะฮะ
สาม สอง เก้า หนึ่ง ห้า ห้า สี่ เก้า กับเอลีน่าเอสไฟเบอร์ครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าไปเปิดมาอีก สามสี่ วันแล้วบอกว่าขอสองร้อยอ่ะ
อ่ะไม่ได้ต้องเป็นวันที่ยี่สิบห้า
เออ
เฮฟของวันที่ยี่สิบห้ามีนาคม
วันเดียวนะจนถึงเที่ยงคืนนะฮะ
วันเดียว เที่ยงคืน
จนถึงเที่ยงคืนนะฮะตีหนึ่งไม่ได้แล้วนะฮะ
ไม่ได้แล้ว
เฉพาะวันนี้วันเดียวนะฮะเหลือแค่กล่องละสองร้อยเพราะเจ้าของเขาบอกโอ๊ยมา
คุ้มมาก
ไหนๆมาแล้วจัดโปรให้ไปเลย
คุ้มจริง
อ่ะใครอยากจะลองทานคุณผู้ชมนะฮะไอ้องุ่นพันมัสแคทมันหวานหอมกรอบอร่อยขนาดไหนก็ต้องลองเลย
ใช่แล้วครับ
กล่องละสองร้อยไม่แพงและที่สำคัญเห็นผลจริงด้วยเช่นเดียวกันนะมีอย.ถูกต้องตามกฎหมายนะฮะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อครับ
ได้ครับ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ